ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 เน้นย้ำสื่อมวลชน ใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้มีความถูกต้องชัดเจนก่อนเผยแพร่สู่สาธารณชน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง เปิดงานมอ.วิชาการ 2558 สร้างโอกาสทางการศึกษาสู่ภาคใต้ ยกระดับมาตรฐานการศึกษาในท้องถิ่น สนับสนุนการพัฒนาภูมิภาค ให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาและมีความเป็นเลิศ ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากขวัญฤทัยสุทธิชัย ในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวตรังยามบ่ายประจำวันศุกร์ที่ 29 มกราคม 2559 นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันขวัญฤทัยสุทธิชัยค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยที่การกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ โดยมุ่งเน้นการใช้กลไกประชารัฐเพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยแล้งค่ะ นายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่าขณะนี้หลายพื้นที่ของประเทศได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งโดยมีจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจำนวน 13 จังหวัดรวม 60 อำเภอ 333 ตำบล 3,092 หมู่บ้านคิดเป็นร้อยละ 4.12 ของจำนวนหมู่บ้านทั่วประเทศเพื่อเป็นการลดผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรมอุตุนิยมวิทยาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำดำเนินการติดตามข้อมูลสถานการณ์น้ำสภาพอากาศปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อนำมาประเมินวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ภัยแล้งและกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้สอดคล้องกับสถานการณ์และสภาพปัญหาในแต่ละพื้นที่โดยเน้นย้ำให้จังหวัดเตรียมรับมือและแก้ไขปัญหาภัยแล้งซึ่งมุ่งเน้นการบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เป็นระบบ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและวางแผนจัดสรรน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งพร้อมใช้กลไกประชารัฐในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะข้อมูลสถานการณ์น้ำแผนการจัดสรรน้ำมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยของภาครัฐโดยรณรงค์ให้ประชาชนจัดเตรียมภาชนะสำรองน้ำและกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งและการปลูกพืชอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อยสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำและความต้องการของตลาดค่ะ จังหวัดตรังจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อติดตามดำเนินงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะและได้มีการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบตามนโยบายรัฐบาลค่ะ ที่ห้องประชุมพญารัศดาศาลากลางจังหวัดตรังนายเดชรัตน์ สิงห์สิริผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดตรังร่วมให้การต้อนรับ โดยก่อนวาระการประชุมรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้มอบเกียรติบัตรผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยประจำปีงบประมาณ 2558 และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้ผู้แทนบริษัทแปลงครีเอชั่นจำกัดสาขาตรังและมีการแนะนำข้าราชการที่จะย้ายมารับตำแหน่งใหม่และย้ายมารับตำแหน่งใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2559 ประกอบด้วยนายโสภาสมนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามมาดำรงตำแหน่งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรังนางกิติมาสิริประธานหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาฝีมือและศักยภาพแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 12 สงขลามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตรังและนายยุทธนาเริงณรงค์ปศุสัตว์จังหวัดหนองคายมารับตำแหน่งมาดำรงตำแหน่งปศุสัตว์จังหวัดตรังหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ประชุมตามระเบียบ วาระการประชุมและติดตามการดำเนินงานที่สำคัญประกอบด้วยการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชาประจำปี 2559 การขับเคลื่อนวาระจังหวัดรวมพลังคืนความสุขเสริมสร้างความสุขทุกครัวเรือนรายงานผลการขับเคลื่อนกิจกรรมตามวาระ 1.6 ส่งเสริมบทบาทสตรีสตรีตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีประจำเดือนมกราคม 2559 รายงานผลการขับเคลื่อนกิจกรรมตามวาระ 3.7 ส่งเสริมการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปและ SME ประจำเดือนมกราคม 2559 สรุปข้อมูลการอนุมัติเงินกู้ตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนระดับหมู่บ้าน จังหวัดตรังการใช้ระบบจองห้องประชุมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตกรอบระยะเวลาและกิจกรรมการออกเสียงตามประชามติร่างรัฐธรรมนูญรายงานผลการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 44 นครสวรรค์เกมและการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 34 ณ จังหวัดนครสวรรค์โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มแก่ประชาชนจังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ 2559 ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 เน้นย้ำนะคะว่าสื่อมวลชนใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้ถูกต้องชัดเจนก่อนมีการเผยแพร่สู่สาธารณชนค่ะ นางทัศนีผลชานิโกผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 และคณะเดินทางมานิเทศงานที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังเพื่อให้มีการดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน นางทัศนีผลชานิโกกล่าวว่าการประชาสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันมีหลากหลายรูปแบบไม่ใช่เฉพาะสื่อวิทยุและโทรทัศน์เท่านั้นซึ่งขณะนี้สื่อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือสื่อโซเชียลมีเดียที่มีผู้สนใจเกือบทุกเพศทุกวัยโดยเน้นการสื่อข้อความหรือข่าวสารต่างๆผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียให้มีความชัดเจนเป็นกลางถูกต้องและตรวจสอบได้ก่อนที่จะแชร์หรือเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับทราบเนื่องจากกรมประชาสัมพันธ์เป็นหน่วยงานหลักในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจนแก่ประชาชนได้รับทราบดังนั้นก่อนที่จะแชร์ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างถี่ถ้วนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไปนอกจากนั้นนางทัศนีได้กล่าวถึงเรื่องการทำงานในส่วนของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังให้มีการประสานงานร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังเพื่อการทำงานเป็นหนึ่งเดียวและเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารอย่างเต็มที่ทั้งสองช่องทางทางโทรทัศน์และวิทยุค่ะ ช่วงหน้ายังมีข่าวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะช่วงนี้ไปพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
พระคือแรงบันดาลใจที่ล้ำค่า พระคือแบบอย่างการดำเนินของชีวิต พระคือผู้พลิกฟื้นผืนแผ่นดิน พระคือศูนย์รวมใจ ของชาวไทยใจทุกดวง ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่ร้อนขึ้น มหันตภัยทางธรรมชาติที่นับวันจะทวีความรุนแรง สาเหตุเพราะการตัดไม้ทำลายป่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันใช้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่าในวันนี้ เพื่ออนาคตและคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลาน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะการทุจริตคอร์รัปชันคือสิ่งบั่นทอนความก้าวหน้าของประเทศ หยุดการทุจริต ร่วมมือกันสร้างประเทศไทยให้ใสสะอาด ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
กรมการจัดหางานขอเชิญนายจ้างผู้ประกอบกิจการประมงใน 22 จังหวัดชายทะเลนำแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา เมียนมา และลาว ที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย เข้าจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว โดยจะดำเนินการในรูปแบบ One Stop Service ระหว่างวันที่ 2 พฤศจิกายน 2558 ถึง 30 มกราคม 2559 เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานประมงทางทะเล สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ของท่าน สายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 หรือที่ www.doe.go.th ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
คุณผู้ชมคะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถือเป็นระบบนิเวศที่สำคัญของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะคะแต่ด้วยการขาดจิตสำนึกและไม่เห็นคุณค่าของคนบางกลุ่มค่ะทำให้จำนวนทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้ลดน้อยลงจึงเกิดจิตอาสาป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
การบุกรุกป่าไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนับวันยิ่งเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นทำให้จำนวนผืนป่าลดน้อยลงจากการสำรวจของกรมป่าไม้และคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อปี 2558 พบว่าพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยเหลือเพียง 102 ล้านไร่หรือร้อยละ 31.57 ของพื้นที่ประเทศไทยเท่านั้นขณะที่พื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยจากการสำรวจเดิมเมื่อปี 2551 มี 108 ล้านไร่หรือร้อยละ 33.8 หมายความว่าพื้นที่ป่าไม้ลดลงกว่า 6 ล้านไร่หรือหายไปร้อยละ 2.37 ส่วนจังหวัดตรังมีพื้นที่ป่าไม้เหลืออยู่จำนวน 600,000 กว่าไร่หรือคิดเป็นร้อยละ 22.5 ของพื้นที่จังหวัด จากปัญหาดังกล่าวจึงเกิดพลังกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งในจังหวัดตรังที่ออกมาปกป้องหวงแหนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของพวกเขาไม่ให้ถูกทำลายลงกลุ่มพลังเล็กๆกลุ่มนี้คือกลุ่มจิตอาสาป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 125 คนอาสาสมัครเหล่านี้จะทำงานบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในการสอดส่องดูแลปกป้องแจ้งข่าวการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงถ่ายทอดความรู้ปลูกฝังให้เยาวชนรักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติจึงเกิดการอบรมอาสาสมัครป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จัดขึ้นโดยสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตรัง พันตำรวจเอกชรินทร์โกพัตตา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังกล่าวว่า โครงการอบรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้อาสาสมัครป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำงานร่วมกับตำรวจในการดูแลปกป้อง สอดส่อง และแจ้งข่าวการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สงก็คือเราต้องการที่ ให้อาสาสมัครที่มีจิตอาสานะครับ ในพื้นที่จังหวัดตรังทั้ง 125 คนนะมาทำงาน ร่วมกับตำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ตรวจสอบการบุกรุกป่าไม้ทำลายป่าอะไรต่างๆ ซึ่งประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ย สามารถที่จะทำงานในส่วนของการแจ้งข่าวทำงานในเรื่องของการช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ตัวแทนอาสาสมัครอนุรักษ์ป่าชายเลนหาดสำราญเล่าว่าด้วยความเป็นจิตอาสา มีใจรักและหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติ จึงสร้างกลุ่มพลังเยาวชนอนุรักษ์ป่าชายเลนขึ้นมาโดยสอนและปลูกฝังให้มีจิตสำนึกรักและหวงแหนในทรัพยากรป่าชายเลนในชุมชนให้เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของพวกเขา
เห็นทรัพยากรธรรมชาติในหมู่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็ที่กำลังจะถูกทำลายนะคะ ก็เลย สร้างกลุ่มเยาวชนขึ้นมา แล้วก็สร้าง กระบวนการให้จิตให้เยาวชนได้มีจิตสำนึกด้วยนะคะในชุมชน ได้ลงไป พัฒนาป่าชายเลนแล้วก็ปลูกป่าชายเลนทดแทนด้วยนะคะในที่ส่วนที่ถูกทำลายไปนะคะ
ด้านจิตอาสาอีกคนเล่าว่าต้นไม้กำลังจะหมดฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไป จึงปลูกฝังให้เด็กๆมีใจรักและหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้
มันก็ต้องรักแหละครับแต่ผมดูมาแล้วมันหมดแล้ววันนี้ธรรมชาติหมดกำลังจะหมดต้นไม้กำลังจะหมดมันโค่นกันหมด ทีนี้ ฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลงหมดความร้อนทีนี้ผมต้องปลูกฝังเด็กเพราะผมอยู่กับเด็กมาตลอด2 ปีครึ่งจนถึง11 12 ปีผมต้องปลูกฝังว่าเรามีต้นไม้นะลูกนะบอกพ่อแม่นะอย่าโค่นนะต้นไม้ใหญ่ๆอย่าไปทำลายกันนะ
การดูแลปกป้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคงไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกต่อไปแต่เป็นหน้าที่ของคนทั้งชาติที่ต้องร่วมกันดูแลปกป้องและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไว้ให้คงอยู่เป็นลมหายใจของสิ่งมีชีวิตบนพื้นแผ่นดินต่อไป ชยาแป้นไทยถ่ายภาพอับดุลรอฟีร ฮะสันสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังรายงาน
กลุ่มเครือข่ายองค์กรชุมชนแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดตรังนะคะเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกรณีการตัดไม้ยางพาราในพื้นที่จังหวัดตรังพร้อมกับตรวจสอบการปฏิบัติงานรื้อถอนพืชผลอาสินหรือการตัดไม้ยางพาราค่ะ วันนี้ที่บริเวณหน้าศาลากลาง จังหวัดตรังนายอานนท์ศรีเพ็ญแกนนำกลุ่มเครือข่ายองค์กรชุมชนแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดตรังและตัวแทนชาวบ้านจากอำเภอต่างๆจำนวนหนึ่งได้เข้ายื่นหนังสือต่อนายเดชรัตน์ สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกรณีติดตามการปฏิบัติงานตามข้อเสนอให้จัดประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินป่าไม้หรือการตัดไม้ยางพาราในท้องที่จังหวัดตรังและตรวจสอบการปฏิบัติงานรื้อถอนพืชผลอาสินหรือการตัดไม้ยางพาราของภาครัฐนายอานนท์ศรีเพ็ญแกนนำกลุ่มเครือข่ายองค์กรชุมชนแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดตรังกล่าวว่าจังหวัดตรังได้แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินป่าไม้ตามคำสั่งจังหวัดตรังที่ 2197/2558 ลงวันที่ 11 สิงหาคม 2558 เพื่อดำเนินงานตามนโยบายแผนแม่บทแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนของรัฐบาลโดยคณะทำงานฝ่ายอำนวยการตามคำสั่งได้มีการประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2557 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดตรังแต่ยังไม่มีข้อสรุปหรือกรอบแนวทางที่ชัดเจนในการลงปฏิบัติการในพื้นที่แต่อย่างใดในขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่ได้มีการประชุมคณะทำงานในระดับอำเภอเพื่ออนุมัติแผนปฏิบัติการรื้อถอนพืชผลอาสินอย่างรวบรัดและเร่งด่วนโดยไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาโดยยึดปฏิบัติตามคำสั่งคสช.โดยเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนผู้ยากไร้ผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ที่ไร้ที่ดินทำกิน และที่ผ่านมาทางเครือข่ายองค์กรชุมชนแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดตรังได้ยื่นหนังสือให้มีการประชุม คณะกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินป่าไม้ตามคำสั่งจังหวัดตรังเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2558 ณ ศาลากลางจังหวัดตรังเพื่อให้เกิดการประสานงานการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติในพื้นที่ของ อำเภอให้เป็นไปอย่างมีเอกภาพเกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเป็นรูปธรรมและเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนอย่างแท้จริงค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายเดชรัตน์ สิมสิริก็ได้ทำหนังสือได้รับหนังสือจากกลุ่มเครือข่ายองค์กรชุมชนแก้ไขปัญหาที่ดินจังหวัดตรังแล้วและได้กล่าวว่าจะนัดประชุม3ฝ่ายด้วยกันตามข้อเรียกร้องเป็นการเร่งด่วนก่อนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังเปิดงานมอ.วิชาการ 2558 วิทยาเขตตรังเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาภาคใต้ระดับยกระดับมาตรฐานการศึกษาในท้องถิ่นสนับสนุนการพัฒนาภูมิภาคให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาและมีความเป็นเลิศค่ะ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนายเดชรัตน์ สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการงานมอ.วิชาการ 2558 วิทยาเขตตรัง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่สำคัญของประเทศ มีพันธกิจที่จะต้องกระจายโอกาสทางการศึกษาสู่ภาคใต้ เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาในท้องถิ่น สนับสนุนการพัฒนาภูมิภาคให้เป็นศูนย์กลางการศึกษา และมีความเป็นเลิศ สามารถตอบสนองความต้องการของภาคใต้อย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยปฏิบัติหน้าที่ตอบสนองพันธกิจที่ได้รับมอบหมาย สามารถกระจายโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนใน 14 จังหวัดภาคใต้ ตอบสนองความต้องการของชุมชนในท้องถิ่น โดยเฉพาะการช่วยพัฒนาชุมชนได้โอกาส แสวงหาความรู้ในเชิงแก้ปัญหาท้องถิ่น ทำวิจัยเกี่ยวกับภาคใต้และรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งผลิตบัณฑิตเพื่อตอบสนองความต้องการการพัฒนาภาคใต้ โดยบัณฑิตเหล่านี้มากกว่าครึ่งหนึ่งได้ทำงานทั้งภาคเอกชนและภาคราชการในท้องถิ่นหรือที่สัมพันธ์กับท้องถิ่นภาคใต้ ทั้งนี้ในการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ภารกิจด้านการเรียนการสอนการวิจัย บริการวิชาการ และศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยให้สาธารณชนรับทราบ และเพื่อให้สังคมได้มีความเชื่อมั่นในผลงานของมหาวิทยาลัยมากขึ้น ตลอดจนเพื่อให้เกิดการสื่อสารและการมีส่วนร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน โดยในกิจกรรมภายในงานนะคะได้แบ่งออกเป็น 3 คลัสเตอร์ประกอบด้วยคลัสเตอร์ที่ 1 การท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมเป็นการแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มชนต่างๆ เช่น ชาวซาไก ชาวเลและชาวนาแกน ในรูปแบบการจำลองหมู่บ้าน และการละเล่นและพิธีกรรม คลัสเตอร์ที่ 2 เป็นวิถีอันดามัน คือการนำเสนอกิจกรรมในรูปแบบของโลกใต้ทะเลเน้นแสดงผลงานนิทรรศการที่สื่อถึงความเป็นอันดามัน ในสถาปัตยกรรม วิถีชุมชนและภาษา ส่วนคลัสเตอร์ที่ 3 เป็นอันดามันสู่โลกาภิวัตน์ซึ่งเป็นการนำเสนอกิจกรรมนิทรรศการให้ความรู้ และบรรยายทางวิชาการ เพื่อเตรียมความพร้อมของคนในพื้นที่อันดามัน เพื่อก้าวสู่ยุคโลกาภิวัตน์โดยกำหนดการจัดงานเป็น 2 วันนะคะ ก็คือวันที่ 28 และวันที่ 29 มกราคม 2559 ค่ะ จังหวัดตรังนะคะเตรียมแถลงความพร้อมจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทร 2016 ค่ะ ระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์นี้ พร้อมเปิดตัวสถานีรถไฟอันดามันแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดตรังค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง หอการค้าจังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน แถลงข่าวการจัดงานพิธีวิวาห์ใต้สมุทรตรัง Underwater Wedding Ceremony ครั้งที่ 20 บริเวณหาดปากเมง โดยมีนายเดชรัตน์ สิงห์สิริผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานแถลงข่าว และในปีนี้ถือเป็นการร่วมฉลองครบรอบ2 ทศวรรษในการจัดพิธีวิวาห์ใต้สมุทร โดยเปิดโอกาสให้คู่รักทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศดำน้ำจดทะเบียนสมรสใต้ทะเลจำนวน 20 คู่ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าพิธีรดน้ำสังและจดทะเบียนสมรสใต้ทะเลในปีนี้ถือว่าพิเศษกว่าทุกปีเนื่องจากคู่บ่าวสาวทั้ง 20 คู่ที่มาร่วมงานจะเป็นคู่บ่าวสาวที่ร่วมดำน้ำจดทะเบียนสมรสทั้ง 20 คู่โดยพิธีจัดขึ้นณสถานีรถไฟอันดามันใต้ทะเลซึ่งตั้งอยู่บริเวณเกาะแหวนอำเภอกันตังซึ่งทางจังหวัดตรังได้จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่โดยมีการนำตู้รถไฟจำนวน 20 ตู้พร้อมทั้งหัวรถจักรที่ปลดประจำการมาจัดทำเป็นสถานีรถไฟอันดามันซึ่งคาดว่าจุดนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยวดำน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดตรัง
ซึ่งหลายปีที่ผ่านไปเนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่จุดปีนี้เนี่ยก็ใช้ที่เกาะแหวนซึ่งเป็นจุดกำเนิดของงานวิวาห์ใต้สมุทรเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะครับแล้วก็มาใช้จุดดำก็คือจุดที่ได้วางโบกี้รถไฟเป็นปะการังเทียมเป็นที่เรียกว่าสถานีรถไฟอันดามันอยู่ใต้ทะเลนะครับเพราะจุดนี้เนี่ย จะเป็นจุดไฮไลท์มากที่บรรดา คู่รักทั้ง 20 คู่ที่ดำลงไปเนี่ยก็ตามไปด้วย นักถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ยก็จะได้ภาพอะไรที่ดีๆที่สวยๆซึ่งภาพเหล่านี้มีคุณค่าต่อวงการการถ่ายภาพใต้น้ำอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็นอกจากนั้นสิ่งที่ เพิ่มเติมเข้าไปก็คือว่าก่อนที่ 20 คู่นี้จะลงไป ในใต้ท้องทะเลเนี่ยนะครับก็จะมาได้มาสัมผัส วิถีชีวิตเช่นการกินเหนียว การทำ ขนมอะไรต่างๆที่เป็นลักษณะที่ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักนะครับ ในบนฝั่งทำให้ ได้ถ่ายทอด ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของสวยงามที่มีอยู่ใน ตรังเนี่ยให้คนภายนอกได้เห็นด้วย
กรุณาเดชาติวงศ์ ณ อยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานททท.ตรังกล่าวว่างานวิวาห์ใต้สมุทรปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ถือเป็นงานที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนแห่งความรักนี้และได้บรรจุลงในปฏิทินท่องเที่ยวของททท.เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับนานาชาติและเผยแพร่พิธีแต่งงานตามประเพณีไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลกสอดคล้องกับนโยบายททท.ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครค่ะ ช่วงหน้าพบกับทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังนะคะวันนี้น้องหนูเตยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างรอติดตามช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
กรมการจัดหางานขอเชิญนายจ้างผู้ประกอบกิจการประมงใน 22 จังหวัดชายทะเลนำแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา เมียนมา และลาว ที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย เข้าจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว โดยจะดำเนินการในรูปแบบ One Stop Service ระหว่างวันที่ 2 พฤศจิกายน 2558 ถึง 30 มกราคม 2559 เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานประมงทางทะเล สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ของท่าน สายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 หรือที่ www.doe.go.th ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ป่าต้นน้ำแหล่งกำเนิดของสรรพชีวิต หากไม่มีป่าชีวิตจะอยู่อย่างไร ร่วมกันป้องกันและอนุรักษ์ป่าต้นน้ำไม่ให้ถูกทำลาย เพื่อคุณภาพชีวิตของลูกหลานของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของข่าวตรังยามบ่ายกันแล้วนะคะช่วงนี้ไปติดตามทีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังจากน้องหมูเตยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทีวีบริการวันนี้หมูเตยมีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังมีความประสงค์จะรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อจ้างเป็นลูกจ้างโครงการหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตตำแหน่งนักวิชาการศึกษาจำนวน1อัตรารับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 ผู้สนใจติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 075-201-715 และ 075-201-733 หรือที่เว็บไซต์ www.trang.psu.ac.th มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาโทภาคพิเศษประจำปี 2559 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 ซึ่งสามารถสมัครได้ 2 ช่องทางคือ 1. สมัครด้วยตนเองณสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง 2. สมัครออนไลน์โดยผ่านเว็บไซต์ www.trang.ru.ac.th ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองเต็งเปิดรับสมัครนักเรียนระดับปฐมวัยเตรียมอนุบาลที่มีอายุระหว่าง 2 ปีถึง 3 ปี 6 เดือนประจำปีการศึกษา 2559 โดยกำหนดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2559 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 298144 ในวันและเวลาราชการค่ะ เนื่องด้วยคุณพ่ออารีเมฆประดิษฐ์ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2559 ด้วยอายุ 82 ปี คณะเจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ บ้านเกาะเนียง เลขที่ 65 หมู่ที่ 1 ตำบลนาโต๊ะหมิง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง งานวันที่ 30 ถึง 31 มกราคม 2559 ในวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 เคลื่อนศพไปสู่เมรุ ณ วัดสัทธาธรรม และประชุมเพลิง จึงกราบเรียนเชิญมายังญาติมิตร และท่านที่เคารพนับถือเพื่อทราบโดยทั่วกัน ผู้ชมสามารถส่งข่าวประชาสัมพันธ์มาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของทีวีบริการกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณสำหรับทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังประจำวันนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้มาติดตามราคาสินค้าเกษตรกันบ้างค่ะยางแผ่นดิบอยู่ที่ 36 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่ 39 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม และน้ำยางสดราคา 38 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ส่วนราคาปาล์มน้ำมันจากกรมการค้าภายในผลปาล์มทลายอยู่ที่ 5 บาท 80 สตางค์จนถึง 6 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศในช่วงนี้นะคะจังหวัดตรังมีเมฆบางส่วนและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละ 20 ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสและวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสค่ะคุณผู้ชมคะจะไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพภูมิอากาศกันให้ดีด้วยนะคะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ฝนตกแดดออกกันไม่เว้นแต่ละวันค่ะดูแลสุขภาพให้ดีด้วยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังค่ะวันนี้หมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายกันแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไปดิฉันและทีมข่าวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ